สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ล่าบอส Spicy นะครับ ก็จะเป็นตัวบอสซิลตัวสุดท้ายนะครับใน list นี้นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ทางเข้าจะอยู่ที่ Spicy Island นะ แล้วก็ให้เตรียมในส่วนของ Spicy Egg นะครับ มาใช้เข้าครั้งหนึ่งใช้2อันนะครับ โอเค ก็มาถึงให้คุยกับตัวนี้นะเคตต้านะ เขาจะให้ เขาจะหาไอตัว Spicy Egg นะ2อันนะครับ ก็กดส่งเข้าไปเลยนะ โอเค พอเข้ามาแล้วให้คุยรับ quest ตัวนี้นะ เขาจะให้ล่าตัว Root Funky Ox 15 ตัวนะครับ ตัวนี้นะ โอเค เสร็จแล้วก็ส่ง quest เนาะ โอเค เสร็จแล้วให้เราเดินไปข้างบนนะครับ จะเจอกับตัวดาโกไนท์นะดาโกไนท์ ให้คุยกับเขานะ เขาจะให้ทำ quest ล่านะครับ ให้เราฆ่าตัวนี้นะ1ตัวนะครับ ตีค่อนข้างแรงนะ โอเค เสร็จแล้วก็เดินออกมานะ ก็คุยเขาอีกทีหนึ่งนะ โอเค เขาก็จะส่งเราว้ามาที่ตัวรูปปั้นตัวนี้นะ ให้เราคุยนะครับ เขาให้ฆ่าไอตัวไอ้ Dragon Head Statue นี้นะ50ตัวนะ ก็มันจะเกิดเรื่อยๆนะครับ ก็ตีไปทั้งหมด50ตัวนะ พอเราตีครบ50ตัวแล้วก็ส่ง quest นะครับ เขาจะให้ตี100ตัวนะ พอเราตีครบ100ตัวแล้วนะ ก็ส่ง quest นะครับ ตีจนเบื่อเลย โอเค ก็มาคุยกับเคิร์กสมิธนะ เขาจะให้หาไอตัวแหวนนะ แหวนของลับของข้านะ ก็ขุดตรงเนี้ยนะ เมื่อเราจะได้ไอตัว Gem Ring Candy นะตัวนี้นะ Candy 1นะครับ แล้วก็ส่ง quest นะครับ มันก็ไม่จบแค่นี้นะมันมี1ก็ต้องมี2 3 4นะครับ โอเคก็ขุดค่อนข้างยากนะก็ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะก็อันนี้ก็หาตัวไอ้เมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้นะ Gem Ring Candy 2นะครับ เป็น Gem Ring Candy 2นะครับ ก็จะมาถึงตัวนี้นะ อันนี้ก็ให้หาเหมือนเดิมแล้วก็ขุดเหมือนเดิมเลย เป็น Gem Ring Candy 3นะครับ ก็ส่ง quest นะครับ ก็อันนี้เป็นสุดท้ายนะ Gem Ring Candy 4นะก็ขุดหาเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ตัวของGem Ring Candy 4นะครับก็ส่ง quest นะครับ โอเคเสร็จแล้วก็ให้เดินมาที่ตัว entrance นี่นะ เขาจะบอกให้เราล่าตัวอีกเนี่ยเลซิลเลสซาลาแมนเดอร์นะ10ตัวนะครับ ก็ผ่านเข้าไปนะ โอเค แล้วก็เดินไปหาประตูนะครับเหมือนเดิมเลยเมื่อกี้ ก็นี้ก็เป็น ซีลไฟมอส10ตัวนะครับ ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นซีลไฟแฮนนะครับ10ตัว ก็เดิน เข้าไปตามทางเลยนะ โอเค ตัวนี้เนาะ ก็เป็น Silph Fire Golem นะ10ตัวเหมือนเดิม โอเคมาถึงก็ให้คุยกับตัวนี้นะ Hunter Master ก็จะหาไอตัวอันนี้เราเก็บได้จากไอตรง ไอ quest แรกนะ quest ที่ให้ล่าไอตัวถือหอก ก็คุยเรียงลำดับเลยเนาะ Fortune Teller ครับให้หาไอ้ Volcano Ash นะครับ Volcano Ash นี่หาจากการขุดตรงนี้นะขุดอย่างนี้ โอเคพอเราได้ Volcano Ash เนาะถือว่าค่อนข้างจะ ขุดยากพอสมควรนะ ใช้เวลาพอสมควรเลยโอเคก็ส่ง quest กับตัวนี้นะ Fortune Teller เสร็จแล้วจะมี อันนี้นิดหนึ่ง cutscene นิดหนึ่งนะแล้วก็คุยกับตัว Hunter Master Leviathan นะ เขาให้ไปล่าไอตัว Magma Salamander นะ ตัวที่มันเดินเล่นอยู่แถวนี้นะ อันนี้นี่ อยู่นี่นะ โอเค พอตีเสร็จก็ไปส่ง quest นะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็จะมาถึงไอตัว เป็นห้องบอสหลอกนะจะต้องสู้กับไอตัวนี้ก่อนนะครับ พอเราตีค่าตัวนี้เสร็จนะมันบอสมันก็จะพังนะแล้วเราก็จะ warp ไปห้องบอสจริงนะ ตัวนี้เนาะ ต้องเจาะเกาะ โหดจังเลย โอเค เรียบร้อยเนาะถ้าเกิดเรียกการเดียนมาเจาะเกาะก็ บางเป็นกระดาษเลย อีกก็ได้ของอะไรมาไม่รู้ <laughs> ติดพิษอีก โอเคพอเราล่าเสร็จก็เขาก็จะเหมือนเดิมนะออกมาที่เกตนะครับก็จะได้ตัวของ สไปซี่เนาะ ซีลแรกนะ ก็ ตัวนี้มัน cooldown 1 ชั่วโมงนะก็คือเข้าได้อีกทีก็ต้องนับเวลาไปอีก1 ชั่วโมง ก็ ของบอสก็จะมีครบทุกอย่างนะ เป็นคาถามีด ค้อนก็น่าจะมีนะ แล้วก็ปืนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นเซตแยก มีครบทุกอย่างนะ ไม่เหมือนบอสตัวอื่นนะครับ โอเค ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ